สวัสดีค่ะเด็กๆ ที่น่ารักทุกคน วันนี้พี่มีเพื่อนตัวน้อยมาแนะนำให้รู้จักด้วยค่ะ นี่คือน้องปุยฝ้าย กระต่ายน้อยขนปุยสีขาว ที่ชอบกระโดดดึ๋งๆ ไปมา น้องปุยฝ้ายมีเป้าหมายเล็กๆ ที่อยากทำให้เป็นจริงค่ะ วันหนึ่งน้องปุยฝ้ายเห็นเพื่อนๆ กำลังเล่นลูกโป่งสีสวยสดใส เจ้าปุยฝ้ายก็อยากมีลูกโป่งแบบนั้นบ้างจังเลยค่ะ แต่เอ๊ะ ลูกโป่งสวยๆ ลูกหนึ่งราคาตั้ง สิบ บาทแน่ ตอนนี้น้องปุยฝ้ายมีเหรียญอยู่ในกระปุกออมสินแค่ สาม เหรียญเองค่ะ อืม จะทำยังไงดีนะ น้องปุยฝ้ายก็เลยมานั่งนับเหรียญที่มีในมือค่ะ ตอนนี้น้องปุยฝ้ายมีเหรียญหนึ่งบาทอยู่ สาม เหรียญ พอจะซื้อลูกโป่งได้ไหมนะ ไม่ได้เลยค่ะ แต่ไม่เป็นไร น้องปุยฝ้ายรู้ว่าเราสามารถออมเงินได้ค่ะ เรามาช่วยน้องปุยฝ้ายคิดเลขง่ายๆ กันดีกว่าค่ะ ถ้าเรามีเหรียญสามบาท แล้วเราอยากได้เพิ่มอีก เจ็ด บาท เพื่อให้ครบ สิบ บาท เราต้องทำยังไงนะ เราก็ต้องเอา สามบวกเจ็ด นั่นเองค่ะ สามบวกเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ สิบ บาทนั่นเอง น้องปุยฝ้ายเลยตัดสินใจว่าจะเก็บเงินวันละ สอง บาทค่ะ เพื่อให้ได้เงินมาซื้อลูกโป่งสีสวยๆ ที่น้องปุยฝ้ายอยากได้ ถ้า หนึ่ง วันเก็บ สอง บาท แล้ว สอง วันล่ะคะ ก็จะเป็น สองบวกสอง เท่ากับ สี่ บาท เก่งมากค่ะ แล้วถ้า สาม วันล่ะ สองบวกสองบวกสอง ก็เท่ากับ หก บาทค่ะ น้องปุยฝ้ายรู้ว่าต้องใช้เวลาเก็บเงินนิดหน่อยค่ะ ถ้าเก็บวันละ สอง บาท แล้วอยากได้ สิบ บาท จะต้องเก็บทั้งหมดกี่วันกันนะ เราลองมานับกันแบบนี้ค่ะ วันที่ หนึ่ง เก็บ สอง บาท วันที่ สอง เก็บเพิ่มอีก สอง บาท เป็น สี่ บาท วันที่ สาม เก็บอีก สอง บาท เป็น หก บาท วันที่ สี่ เก็บอีก สอง บาท เป็น แปด บาท และวันที่ ห้า เก็บอีก สอง บาท ครบ สิบ บาทพอดีเลย เก่งที่สุดเลยค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ การตั้งเป้าหมายแล้วออมเงินไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ เราแค่ต้องมีความตั้งใจ แล้วก็ค่อยๆ เก็บไปทีละนิดทีละหน่อย เราก็จะได้สิ่งที่อยากได้แน่นอนค่ะ เหมือนน้องปุยฝ้ายที่ตั้งใจเก็บเงิน จนในที่สุดก็ได้ลูกโป่งสีสวยสมใจเลยค่ะ บทเรียนวันนี้ก็คือ ถ้าเรามีความฝันอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นของเล่นชิ้นใหม่ ขนมอร่อยๆ หรืออะไรก็ตามที่เราอยากได้ เราสามารถเปลี่ยนความฝันนั้นให้เป็นเงินจริงได้ด้วยการตั้งเป้าหมาย แล้วก็ออมเงินอย่างสม่ำเสมอนะคะ ขอให้เด็กๆ ทุกคนมีความสุขกับการออมเงิน และทำให้ความฝันเป็นจริงได้ทุกเรื่องค่ะ บ๊ายบายค่ะ